เริ่มสตรีมมิ่งไปดีครับ
กูเล่น
วันสวัสดีครับผมนายพิทักษ์ผมไม่ใช่คนเทพแต่ว่าผมเป็นนายพิทักษ์
อ่า
of the
of the
บ่น
ใส่สัตว์ต้องลงท้ายคำว่า of the ด้วย
ทางเล่นอะไรอยู่อ่ะ
ฮะ เล่นเกมไง
เล่นอะไรอยู่
เล่นเกม
เกมมันเฮียอะไรอะ
เออส่งมาละ เอ้ยไอ้เหี้ยไม่ใช่
เออทางมันพูดมันพูดไปไหม
มึงไปดูใน live stream กูดิ
กูถามพูดไปไหม
เออ
อะไรนะ ออกไปดิ
มันพูดไปไหม
ไปดิไปดิ
เดินเดินพวกกูเดี๋ยวกูเลี้ยง
เหี้ยจริง
เดี๋ยวพวกกู
ไม่เลี้ยงข้าวเลี้ยงส้นตีน
<coughs>
คือไข่ของกูนึกไม่ออกเหรอชื่ออะไรนะ
ๆนึกไม่ออก
ชื่ออะไรนะ
คนในโรงเรียนเราไม่ตั้งเยอะตั้งแยะไอ้เหี้ย อาจจะไม่
เอ้ยเฮียเผื่อกูเผื่อกูจำชื่อได้ชื่ออะไรอ่ะ
ชื่อคุยไงคุยอะ
รู้จักแต่ฝุ่นว่ะแค่ห้องกู
ฝุ่น
เศษฝุ่น
ไอ้เฮียนี่มัน คุยเนี่ย คุยก็มีแบบตายกล้าชื่อคุย
ใช่เหรออ่ากูได้รอแล้วไอ้
เออ
เหี้ยจริงๆไอ้เหี้ย
กูร้องเพลงเลยอ่ะเรียก ชื่อพ่อแม่เรียกส้น